สั้นนะกองค่ะ เป็นระเบียบอยู่
อ๋อต้องรถเลี้ยวแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวตามเขาเนี่ย
ฉันเคยมาแต่ฉันลืมฉันจำไม่ได้มา ไม่ได้มานานแล้ว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ตีโค้ง เลี้ยวแรกเข้าเลี้ยวสอง
จักปีแล้วถึงว่าข่อยบ่ได้มาเลย
อืม เทศบาลบอก เอาลูกอ่ะ ครับตั้งใจเรียนนะแล้วตอนเย็นกลับยังไง
กับ กับเพื่อนครับไอยพี่ครับ
กลับก็พี่ไปไป ไฟแดง ข้างหน้า อันนี้บ้านดอนแดงสิบ้านดอนแดง ไฟแดงสามก่อนออกจากออกจากบ้านไฟแดงที่สามมาเลยจ้ะพี่น้องมาเที่ยวจังหวัดอำนาจเจริญนะจ้ามาตลาดสดตอนนี้เวลาห้าจังโมงเจ็ดโมงสามสิบหกหนาวหนาวหนาวจะได้อันเบิ่งอยู่ว่าหนาวจากองศา
ไม่ได้เบิ่งเลย
ไม่ได้เบิ่งเลยวะคิดว่าน้ำบ่น่าบ่ต่ำสิบหกสิบเจ็ดองศาเลยวะเพราะว่าเราเป็นคนขี้ร้อนแล้วเราหนาวนี่แสดงว่ามันหนาวแฮงฮอดตลาดแล้วจ้าฮอดตลาดสดแล้วจอดนี่ก็ได้ถ่ายคลิป
โอ้แต่ว่านอนไงปวดแขนมาข่อย
อันนี้อันสถานีตำรวจปะ
อืม
สถานีตำรวจ
โดย
ตลาดนี้ตำรวจแล้วก็ตลาดนัดตลาดสดอยู่นำกันเนาะ
ตลาดเช้า
ตลาดเช้าข้างหน้าสวนสวนยังเขาเรียกอะไรสวนสวนสวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ หอนาฬิกาเนี่ย
เออง่ายๆดิโรงเรียนโอ้ยรถหลายกว่าแต่เนี่ยเดี๋ยวนี้มาปีนี้รู้สึกว่าจังหวัดอำนาจเจริญรถมันจะหลายกว่าเก่าขนาดขนาดวันนี้วันที่ยี่ยี่สิบแปดประมาณนี้
สิบแปด
ยี่สิบแปดรู้สึกรถมันเยอะเยอะผิดปกติเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้เขามาเขาไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งกันพี่น้องซื้อซีนซื้อซีนเอา
สองโล
สองโลนะ
มีเนื้อมีเนื้อมันอ่อมมันทอดนะมั้งเอาแบบ
อ้อมตรงนี้มีหน่อยนะครับเนาะ
น้อยเกิน
มาบ่เอา ครับ จะเยี่ยมแต่จะลูกผู้แรก
มาแล้วจ้ะพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว มาเบิ่งเด้อได้อย่างแน่ แคบหมู ส้มตำ ผักสลัด กระเทียมพริก เทียมพริกมะเขือเทศ เก็บแล้วไป โอ้ยตัวนี้นะแตงจะแตงแตง แตงแตงแตงไอพ่อแตง อันนี้กาลูกชิ้น อันนี้ก็เนื้อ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 วัว เนื้องู นี่ก็มีผักคือกัน โอ้ นาวหล่นออกจากถุง อันนี้ก็เนื้อหมูจ้ะสองกิโล หมูยอจ้ะ แซ่บแซ่บ อันนี้อย่าง อันนี้ก็ผักรวมมีผักซี ต้นหอม สลัด ซื้อ ซื้อเพิ่ม มะนาวมะนาวสองถุง ถุงละจักบาทยี่สิบบาท สองถุงหลายหลาย ขนมจีนสองกิโล มาฮอดเฮือนแล้วจ้า นั่นคลิปนี้ก็ทำนี้ก็ได้จ้า ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยนะจ้า ปูนข้างในเป็นหมู่บ้านนะจ๊ะข้างใน